สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม TarYuanBaboon นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน playlist Scoby นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ Scoby ให้เป็นเยลลี่นะครับ ซึ่งนี่คือแม่พิมพ์ของเรานะครับในวันนี้ เป็นรูปอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย ไดโนเสาร์นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ และนี่คือส่วนผสมของเรานะครับ มีเจลาตินนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็มีเป็นเจลาตินอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นวุ้นนะครับ มีหลากรสชาตินะครับ และนี่ก็คือหม้อที่เราจะใช้ที่ต้มเจลาตินนะครับ และนี่ก็คือตาชั่งนะครับ นี่ก็คือ Scoby ที่พร้อมจะบดครับไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับเราก็ใส่น้ำเย็นไปนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ต่อไปเราจะใส่ผงเจลาตินนะครับ แบบนี้นะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ เป็นรสส้มครับ อันนี้ครับคือผงเจลาติน เราก็ใส่ผงเจลาตินลงไปนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปเราก็คนนะครับ คนแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะบดน้อง Scoby กันนะครับ บดอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ ครบสิบนาทีแล้วนะครับ เจลาตินนะครับ ก็เซ็ตตัวดีแล้วนะครับ ต่างจากตากีนี้นะครับ คือเริ่มเป็นเยลลี่นะครับ ตามนี้เลยครับ ไปทำกันต่อเลยครับ เปิดไฟต่ำสุดนะครับ คนนะครับ คนนะครับ ตอนนี้ก็คนยาวๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะละลายก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดือดนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ก็ อืม กลิ่นส้มออกมาเลยครับ อือหือ ตอนนี้ก็ เริ่มละละเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็หรี่ไฟนะครับ แล้วเราก็ต่อนะครับ คน อืม ครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็ตั้งเวลา ห้า นาทีนะครับ เพื่อ รอให้มันหายร้อนนะครับ ให้มันอุ่นๆนะครับ ไปดูกันตอนที่ครบ ห้า นาทีแล้วเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิได้ที่แล้วนะครับ แล้ว ตอนนี้นะครับเรา ก็ใส่ Scoby นะครับ ใส่ Scoby เสร็จปุ๊บ รออีก ห้า นาทีนะครับ ให้อุณหภูมิ เข้าที่นะครับ แล้ว อ้อใส่ Scoby ปุ๊บ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อย พักอีก ห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ อุณหภูมินะครับ เข้ากันนะครับ ไปคนให้เข้ากันกันเลยครับ ตอนนี้เราใส่ Scoby เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับ ครับผม เราก็ จะ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเทใส่เหยือกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะไปหยอดใส่แม่พิมพ์กันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราพักห้านาทีกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ถึงเวลาหยอดกันแล้วนะครับ เราก็จะหยอดแบบ ขออนุญาตนะครับ ให้มันหยดลงเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ให้มันเกือบเต็มนะครับ ประมาณนี้ครับ